สวัสดีครับน้องอิด
สวัสดีครับทุกคน
อันนี้คุณพ่อบอลไข่แหลมนะครับ นะฮะตอนนี้เราอยู่ในปีพศสองห้าหกสี่ นะครับน้องเอิร์ธเข้ามาหน่อยครับ ตอนนี้น้องอิดกี่ขวบ หกขวบ
หกขวบครับ
น้องเอิร์ธสี่ขวบ
ใช่หรอน้องเอิร์ธ
ใช่ครับคุณแม่ครับมานี่หน่อยครับ
เฮ้ยพ่อเอิร์ธเพิ่งแปดขวบ
มาเข้ากล้องหน่อยฮะ ผมจะเอาไปลง YouTube นะครับเราอยู่กันครบหน้าพร้อมตานะครับ วันนี้วันที่สิบเจ็ด
ขวบละ
พฤศจิกายนสองห้าหกสี่นะครับตอนนี้เราอยู่กันครบพร้อมหน้าพร้อมตานะครับ นะครับ น้องอิดอายุหกขวบน้องเอิร์ธอายุสี่ขวบ
เฮ้ย
คุณพ่ออายุสี่สิบเอ็ด
น้องเอิร์ธ น้องเอิร์ธ
คุณแม่ล่ะ
น้อง
สามสิบสี่
นะครับ
น้องคุณพ่อ
วันนี้พร้อมหน้าพร้อมตานะครับ
คุณพ่อหนึ่งขวบครับ
เก็บเอาไว้ดูใน YouTube นะครับนะฮะเพราะตอนนี้พ่อลงคลิปใน
พ่อหนึ่งขวบ
YouTube ไปหมดแล้วของลูกอ่ะ
พ่อหนึ่งขวบ
พ่อเป็นคนถ่ายทั้งหมดเลยรู้ป่ะคลิปลูกอ่ะ รู้เหรอ
รู้
เออเนี่ยพ่ออุตส่าห์เก็บเอาไว้ ในอนาคตเนี่ย
แม่กิน
รู้ป่ะ นะครับ
ค่ะแม่จะกิน
นะฮะถ่ายไว้ให้ลูกดูนะฮะ
อันนี้คือไอแบกครึ่งนะของผมพ่อมอบให้ผมครับ
เดี๋ยวจะพ่อเดี๋ยวโตมาจะจะหาว่าพ่อไม่รัก นะ
อื
พ่อไปไหนพ่อไม่เคยรักเลย
ม นาฬิกาจับเวลารถนะครับ
นะครับพ่อเนี่ยครับถ่ายรูปทุกคลิปพ่อเป็นคนถ่ายทั้งหมดเลย
มันจะจับเวลาได้ทุกอัน อันนี้เป็นกล้องนะครับ
นะครับ
อืมกล้องนะครับ
นะฮะโตมาเดี๋ยวจะมางอนพ่อ
อันนี้ถ่ายไปก็จะเป็นแบบนี้นะครับ
ทะเลาะกับพ่อก็จะ
พอมันก็จะเป็นแบบนี้นะครับ
บอกว่าพ่อไม่รัก แม่เป็นพยานนี่ นะครับนะฮะทะเลาะกับแม่ก็หาว่า
แม่รักน้องอิดน้องเอิญนะคะ
เอ้ย รู้เปล่า โตมาจะได้ไม่ลืมพ่อแม่ นะ ดูคลิปนี้ไว้นะครับผม เห็นไหมเดี๋ยวพ่อจะไปลง YouTube ช่องอิฐเอิร์ธ
เออ
แล้วเราก็ไปค้นหานะครับประวัติน้องอิดน้องเอิร์ธได้ที่ช่องอิฐเอิร์ธ พิมพ์อิดกับเอิร์ธก็จะเจอคลิปเองทั้งหมดเป็นพันคลิปเลย
ผมเป็นยูทูบเบอร์ครับ
โอเค หกขวบเป็นยูทูบเบอร์แล้วใช่ไหมมีช่องเป็นของตัวเอง
มาเด็กอยู่เด็กโตเด็กก็ทำได้ครับ
นะครับ
เป็นยูทูบเบอร์ผมเป็นยูทูบเบอร์ครับ
โอเค อันนี้เป็นคลิปที่เราถ่ายรวมกันทั้งหมดนะครับครั้งแรก เดี๋ยวพ่อจะไปลง YouTube แล้วนะ บ๊ายบายก่อน บายบ๊ายบาย
นี่ทุกคนครับผมทำสักครับสักถึงขา
นี่
สักถึงหัว
พ่อลงอักขระเลขยันนะครับ
สักถึงหลัง
นี่ฮะน้องอิดก็ห้อยพี่ไข่เอาไว้
ไหมแล้วก็สร้อยอันนี้
นะครับนี่ห้องห้องพี่ไข่นะครับห้องพี่ไข่ในยุคนี้นะฮะนี่ฮะ
สร้อย อันนี้ นี่ก็มีสร้อยหยกด้วยครับสร้อยหยกโดนัท
สร้อยหยกด้วย
มีไข่ครับ
นี่นะครับโอเคครับบ๊ายบายครับผมฮะ
แล้วก็มีไอ้แท็กเครื่องรัก
iPad เครื่องรักน้องอิดดูทุกวันเลย เนาะ
ใช่ ของผมครับพ่อให้ผม
เออใช่อ่ะ อ่าโอเคของน้องอิดนะครับให้น้องอิดกับน้องเอิร์ธเล่นด้วยกันนะครับ บ๊ายบายครับ
บ๊ายบายผมซื้อมาเองตังผม
ใช่เลย
ใช่ครับ
เอ
พ่อผมชอบโกหกคร
เอ้ยัโกหกที่ไหนล่ะ
บ พ่อโกหก
เรื่องอะไร
บ๊ายบายพ่อโกหกว่า มันคือตังน้องอิดนะครับ
ไปละ